สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับมิ้นมิลเลี่ยนค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวที่วัดเยาวราชค่ะ เป็นวัดชัยภูมิการามนะคะ เป็นวัดที่อยู่มาตั้งแต่รัชกาลที่ 3 แล้วนะคะ ปัจจุบันนะคะ น้อยคนมากที่จะรู้นะคะว่าวัดเนี่ยตั้งอยู่ที่เยาวราชตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดให้นะตัววัดเนี่ยชั้นล่างเนี่ยจะเป็นที่จอดรถค่ะทุกคน ที่จอดรถเนี่ย5ชั้นเลยนะคะสำหรับว่าใครเนี่ยไม่รู้จะมาเยาวราชแล้วก็จอดที่ไหนนะคะ สามารถ search คำว่าวัดชัยภูมิการาม แล้วก็มาจอดรถที่นี่ได้ค่ะ มีพนักงานดูแลรถท่านนะคะ ตลอดเลย แล้วก็ชั้นบนค่ะ ชั้น 7 ชั้น 8 เนี่ยจะเป็นวัดค่ะเป็นวัดยวนนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวัดที่เนี่ยสวยงามยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature คือเป็นวัดลอยฟ้าใช่ไหมคะทุกคน ก็จะเห็นวิวได้รอบเยาวราชเลยค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากจะเดินขึ้นหลาย ๆ ชั้นนะคะ ก็มีลิฟต์บริการนะคะ ก็ชั้น1เนี่ยสามารถที่จะกดลิฟต์ขึ้นมายันชั้น 7 ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะขึ้นไปที่วัดชั้น 8 เนี่ยก็จะมีลิฟต์อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ สามารถที่จะขึ้นได้สำหรับคนที่ไม่สะดวกเดินนะ ไปค่ะ ไปข้างบนกัน ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาข้างบนนะคะที่ชั้น 8 แล้วข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็นพระนะคะ เป็นวัดยวนค่ะ ตกแต่งก็สไตล์แบบว่าเวียดนามนิดๆค่ะ จะเห็นได้ว่างานสถาปัตยกรรมที่เนี่ยงานตกแต่งภายในเนี่ยเป็นงานที่ช่างฝีมือจากจีนนะคะ เข้ามาตกแต่งข้างในค่ะ ก็อย่างที่เห็นเสามังกรพระต่างๆ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นงานของช่างจีนค่ะ ที่ว่าทางวัดเนี่ยว่าจ้างเข้ามาทำงานในที่วัดนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันต่อ ตรงนี้นะคะ คือวัดเนี้ยคือเขาไม่นิยมให้จุดธูปนะคะ แต่ก็มีจุดได้นะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นพระค่ะ ด้านหลังนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็มองไปรอบๆเนี่ยจะเห็นวิวรอบเยาวราชเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆตัวพระประธานด้านในกันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบริเวณโถงกลางแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ 5 รูปก็จะเป็นพระประธานของทางวัดชัยภูมิการามนะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้เลย พระ5รูปเนี่ยค่ะก็นำเข้านะคะ ได้ช่างฝีมือจากประเทศจีนค่ะ ก็ทางวัดเนี่ยก็เอาเข้ามาทำนะคะได้รูปแบบแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่มาเยาวราชก็สามารถที่จะขึ้นมาไหว้พระด้านบนนี้ได้นะคะ เป็นวัดยวนแล้วก็ที่เนี่ยมีทั้งวัดมีที่จอดรถ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามาเยาวราชจะเข้าห้องน้ำที่ไหน ที่นี่ก็สามารถที่จะมาเข้าห้องน้ำได้นะคะ มีห้องน้ำชายหญิง เดี๋ยวเราพาไปดูกันท้ายคลิปจ้า มาที่วัดนี้นะคะเขาก็มีการให้บริจาคแบบทันสมัยนะคะ เดี๋ยวนี้นะมาดูตู้เนี้ยค่ะก็เป็นตู้รับบริจาคแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสแกน QR code นะคะ เข้าบัญชีของทางวัดได้เลย ก็คือไม่ต้องห่วงว่าแบบทำบุญไปแล้วก็ไม่ถึงทางวัดนะคะ เพราะว่านี่เดี๋ยวนี้ทันสมัยจริงๆ เดี๋ยวเรามาทำบุญด้วยกันนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันขึ้นมาเป็นบัญชีของวัดเลยนะคะทำบุญด้วยกันจ้า นี่นะคะทุกคนวันนี้ก็นอกจากดูคลิปนี้จะได้รู้จักสถานที่ใหม่ๆในกรุงเทพที่เยาวราชแล้วนะคะ ยังได้ทำบุญอิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อน เราไว้จะพาไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็ไว้ติดตามกันในคลิปของ Mint Million Channel นะคะ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube Mint Million Channel ไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย